โอเคครับผมก็สวัสดีครับวันนี้ก็ผม Plern Zone นะครับวันนี้เราอยู่กันในเกมPoke Saga นะครับสำหรับคลิปนี้ครับผมมาวิเคราะห์ไอดีทางบ้านนะครับจะเป็นไงตามได้ในคลิปนี้เลยนะครับก่อนจะเริ่มคลิปก็ฝากกดไลค์ตามช่องนะครับเพื่อเป็นแรงใจในการทำคลิปต่อไปด้วยละกันครับแล้วก็สำหรับใครที่ตามเกมด้วยช่องผ่านในส่วนของเบลิ Poke Saga นะครับและอยู่ใต้คลิปท้ายคลิปแล้วก็หน้าช่องนะครับแล้วก็สำหรับท่านใดที่อยากจะสนับสนุนช่องก็สามารถกดสมัครสมาชิกเข้ามาได้ในหน้าช่องนะครับอีกช่องทางหนึ่งการกด Super Thanks คุณใต้คลิปวิดีโอต่างๆก็สามารถกดเช่นกันนะครับไปรับชมคลิปกันได้เลยนะครับ ก่อนอื่นเลยแล้วกันนะครับสำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมราคาถูกนะฮะผมขอแนะนำร้านเติมเกม ACK Game Top Up Center นะครับเป็นร้านเติมเกมราคาถูกนะครับไม่ว่าจะเป็นเกมเก่าหรือว่าเกมใหม่นะครับมีแพ็คต่างๆนะครับให้เติมอย่างมากมายนะครับผมสะดวกรวดเร็วปลอดภัย 100% แน่นอนนะฮะแล้วก็นะครับอย่าลืมนะฮะเช็คเครดิตเพจใต้คลิปให้ด้วยนะกันนะครับผมอย่าลืมแล้วกัน ACK Game Top Up Center นะครับปลอดภัย 100% แน่นอนนะครับ โอเคนะครับ ID นี้นะครับอยู่เซิร์ฟ635นะครับเลเวล Master 100 เลยนะค่อนข้างเยอะแล้วก็ VP 4แต่ว่าปัญหาคือดันพลังไม่ขึ้นแล้วนะครับทำไงดีนะฮะโอเคอันดับแรกเลยผมขอดูทีมก่อน เอ้าก็เป็น full team นี่ก็เป็นมิวทูเกราะ Master นะครับลาติออสลาติอาร์ Master ทีนี้เป็นทีมอุดมคติเป็นทีมเฉพาะของมิวทูเกราะนะฮะ แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ผมเห็นเลยคือพลังเนี่ยค่อนข้างขาดกัน หมายถึงลาติออสกับลาติอาร์เนี่ยมันดูค่อนข้างห่างกับมิวทูเกราะถึง2ล้านนะฮะ ก็ผมคิดว่านะครับ ก่อนหน้านี้คงไม่ได้เล่นหรอกทีมเนี้ยอาจจะเล่นเป็นทีมผสมมาก่อนแล้วเพิ่งจะสวิตช์เป็นแบ็คไวท์เอ้ยไม่ใช่สวิตช์เป็นลาติออสลาติอาร์นะฮะตอนช่วงนี้ทำคลิปแบ็คไวท์เยอะครับมึนโอเค ขอดูทีมหน่อยนะครับผมว่าแล้วจริงๆด้วยก่อนหน้านี้เนี่ย เล่นเป็น มิวทูเกราะจริงๆแล้วมันก็เล่นทีมผสมได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องเล่นเป็นทีม ออสอาร์ต Master ก็ได้นะครับผมถ้าเกิดว่าเล่นเป็นทีมผสมเนี่ยพลังเราอยู่ที่ประมาณ13ล้านได้นะใช่ไหมขอดูหน่อยนะครับขอดูก่อนนะ เนี่ยถ้าเกิดว่าเนี่ยมีแบ็คไวท์เรียบร้อยแล้วด้วยนะ เนี่ยประมาณ12ล้านแต่ถามว่ามันต่างจากเมื่อกี้มากไหมไม่มากอ่ะ12ล้านกับ10ล้านไม่ได้ต่างถ้าเทียบกับความสามารถนะครับผมโอเค เดี๋ยวเรามาดูกันหน่อยนึงว่า มัน อัปเกรดอะไรกันไปแล้วบ้างนะ โอเคสำหรับมิวทูเกราะเนี่ยนะครับ อัพมาค่อนข้างดีนะครับ แต่นะครับมิวทูเกราะเนี่ยไม่น่าอัพ ATK เลยนะครับ 81 หน่วยค่อนข้างเปลืองของ มิวทูเกราะเขาไม่มี skill โจมตีที่เป็น ATK นะครับ เสียดายนิดนึงนะฮะตรงนี้อาจจะอัพผิด นะครับ อุปกรณ์ใส่บวก6จริงๆใส่7 up จะดีกว่านะฮะ แล้วก็ด้านในเนี่ยกล่องตัวนี้นะครับ ถ้าเกิดจะใส่เนี่ยก็ต้องใส่มันเท่ากันนะครับ มันจะเพิ่มพลังได้ จริงๆไปทำต่อก็ได้นะครับ ใช้ item แค่นี้เดียวเองนะครับ แต่ว่าอาจจะทำลำบากนึงมันต้องซื้อ Next Gen Armor ด้วยไง โอเค นั้นอันดับแรกเลยแล้วกันไปทำตัวนี้ให้เป็นบวก6ก่อนนะตรงนี้นะ แล้วก็ขอดูริบบิ้นหน่อยครับริบบิ้นอัพ ริบบิ้นอะไรวะเนี่ย โอเคริบบิ้นเป็นริบบิ้น skill Z ซะส่วนใหญ่นะฮะ ผมว่าริบบิ้นตัวนี้ไม่ค่อย work เท่าไหร่ริบบิ้นตำนานอ่ะดีนะครับ เดี๋ยวผมหาดูก่อน ริบบิ้น master ก็ได้นะครับ เนี่ยริบบิ้น master ก็เหมาะอยู่นะครับผม แต่ริบบิ้นตำนานไม่โอเคผมว่าริบบิ้น master ดีสุดนะครับ ไปทำริบบิ้น master ดีกว่า ริบบิ้นนี้ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะครับ มันไม่ตรงสายนะครับ มันประสิทธิภาพมันไม่ถึงนะครับ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยพยายามอัพให้ได้ 40 นะฮะ มันจะมีการปลดล็อกนะครับ skill พิเศษของลมเลเวลนะ ลองทำดูนะครับ เดี๋ยวถ้าไม่เข้าใจเดี๋ยวทำคลิปแนะนำให้นะครับผม ในส่วนของ rune เนี่ยก็อัปเกรดได้นะครับ ต้องหา item ที่เป็นผ้า rune อะมาเปิดก่อนนะฮะ แล้วก็หา rune ที่มันเพิ่มพวกพลังโจมตีนะครับ เนี่ยดูให้มันตรงสายนะครับ อันไหนที่เป็นโจมตีเวทอะ special attack นะครับ อันดับแรกคือดูสายก่อน เนาะ โอเค ถัดไปนะครับ ในส่วนของค่าความสนิทนะ คะแนนผูกพันเนี่ยอัพไปเลยนะครับ เนี่ยยังมี item เหลือพอที่จะอัพได้นะครับ อัพไป skill ลึกลับนะ skill ลับยังเปิดไม่ครบนะฮะ แล้วก็ ไปหาพวกเพิ่มความโกรธมานะครับ มันจะมีเพิ่มความโกรธแบบว่าเกิดมา 50% กับทุกๆ turn เพิ่ม 10% เนี่ยเอามาแล้วก็อัปเกรดนะครับ พยายามใส่ก่อน จริงๆแล้วเนี่ยเรา ไม่จำเป็นนะครับ ต้องอัพเลเวลนะครับของ skill ก่อนนะครับ จริงๆเราควรที่จะเปิด 12 ช่องก่อน แล้วค่อยอัพ skill เพราะว่า อย่างเคสนี้ถ้าเกิดว่าเราไปกดใส่ skill เนี่ยมันจะมีโอกาสไปทับนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะต้องเสียเพชรในการล็อกกุญแจเยอะเลยนะครับผมจะทำให้แบบค่อนข้างเปลืองนิดนึง แต่ว่าที่ใช้งานอยู่เนี่ยทั้งหมด 9 ช่องเนี่ยถือใช้ได้นะครับ ไปหาความโกรธมาเพิ่ม แล้วก็อีกอันนึงเนี่ย เอาบำบัดดอกไม้มีแล้วนะครับ สังเคราะห์แสงนะครับ ไปหามาเพิ่มนะ อุปกรณ์เนี่ยใส่เป็น supreme นะครับ แนะนำให้ตีบวกให้ครบ 100 นะฮะ อันนี้เป็น supreme แค่ 80 เองนะฮะ ยังไม่เต็มที่เลยนะครับ แล้วก็ด้านในเนี่ย ขอดู stat ก่อน อันนี้เป็น off speed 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 โอเค speed เยอะเหมือนกัน ใช้ได้นะครับ ใส่ไปก่อนประมาณนี้ แล้วก็ด้านในเนี่ยอัปเกรดด้วยนะครับ เนี่ยมันไม่มีตัวหินอัปเกรดเลยนะครับ มีน้อยมากนะ มันจะทำให้ประดับมันยังไม่ทรงประสิทธิภาพเท่าไหร่นะฮะ นะประมาณนี้ ในส่วนของยีนนะครับ อัพเต็มแล้ว โอเคสำหรับ มิวทูเกราะก็จะประมาณนี้นะครับ ใช้ได้นะครับ โดยรวมถือว่าใช้ได้ แต่ว่าก็ต้องมีปรับ rune ปรับริบบิ้นนะครับ ปรับ skill นะครับ ปรับอาวุธเล็กน้อยนะครับผม ก็น่าจะได้แล้ว โดยรวมในพื้นฐานใน4ล้าน5 4ล้าน6นี่ถือว่าใช้ได้นะครับ อ่ะเดี๋ยวผมขอดูตัวที่2หน่อย จริงๆแล้วตัวนี้เนี่ยถ้าเกิดเอามาเล่นก็เล่นได้นะครับ ใส่เป็นเขี้ยวมังกรบวก9ด้านในก็ต้องบวก9ด้วยนะ ถ้าด้านในไม่บวก9ไม่โอเคนะครับ บวก8เองนะฮะ ส่วน rune เนี่ยนะครับไอริบบิ้นเนาะ ใส่ริบบิ้นขอพรเหรอ ริบบิ้นสอคอนเป็นริบบิ้น speed นะ ได้นะครับอันนี้ตรงอยู่นะฮะ แต่ว่านี่ครับ สิ่งหนึ่งเลยที่ขาดหายไปของโฮโอครับ ก็คือการทำลาย skill นะฮะ ถ้าทำลาย skill ได้นะครับ ผมบอกเลยว่า skill หนึ่งอ่ะเพิ่มเป็นแสนนะฮะ และ skill นี้ค่อนข้างสำคัญครับ Afterglow เวลาเรารี skill นะครับทำลาย skill นะให้เรารีให้ได้ตัวนี้ก่อนนะครับ ไม่ต้องล็อกนะ พอเราได้ตัวนี้เสร็จปุ๊บเราก็ค่อยทยอยล็อกนะครับ จะคุ้มกว่าไม่นั้นเราจะเสีย item เยอะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นซีทำลายซีล็อกอะไรเงี้ยครับ สามารถหาได้กิจกรรมบริหารตอนนี้เลยนะฮะ อื่นๆ นิสัยไม่ดีครับ นิสัยเนี่ยผมแนะนำให้เป็นนิสัยที่ลบโจมตีเวทนะครับ แล้วก็ไปเพิ่ม speed แทน อันนี้จะเป็นของโฮโอที่ดีที่สุด เพราะโฮโอเนี่ยเขาจะเน้นเปิด buff เนาะเขาไม่เน้นโจมตีเท่าไหร่นะครับ ใส่ฟ้าได้นะครับผม skill คุณสมบัติ อ๋อชาน้ำเมื่อติดสถานะชาแข็ง อันนี้ผมว่าสถานะคุณสมบัติที่2ไม่ค่อยดีเท่าไหร่อ่ะ จริงๆคุณสมบัติที่2ผมแนะนำให้เป็น adaptability แล้วกันนะครับตรงนี้ แล้วก็ skill ลึกลับเหมือนกันนะครับ เปิด 12 ช่องอันนี้ดีอยู่นะครับ อัปเกรดไม่เยอะนะครับ สามารถใส่เพิ่มได้ แล้วค่อยอัปเกรดทีเดียวนะครับ ก็พยายามไปหาพวกability ที่เนี่ยเพิ่มความกลต้องมีนะครับ เพราะมันจะได้เปิดอมตะบ่อยหน่อยใช้ ultimate บ่อยๆนะครับ ไปใส่ 12 ช่องให้ครบ แล้วก็ประดับ อ้าว เวรกรรม ยังใส่ประดับสีทองอยู่เลเวล2ด้วย ผมแนะนำนะครับ ถ้าเกิดใส่ก็ใส่เลเวล4เลเวล5ไปเลยนะครับ มันจะดีกว่านะ นี่ครับ ประดับเนี่ยควรจะใส่นะครับ กรอบสีทองเลเวล5นะครับ อย่างนี้ดีกว่านะครับ มันได้ ability ได้ buff เยอะกว่านะครับ อันนี้มันเลเวล2เองนะครับ ค่อนข้างน้อย คือพลังถึง3ล้าน9นะครับ แต่ว่าเครื่องประดับนี้ใส่ไม่โอเคเท่าไหร่นะฮะ แล้วก็บวก 30 เหมือนกันนะครับ แล้วก็ยีนอำนาจเนี่ยควรจะอัพให้เต็มนะครับทำไมต้องอัพยีนอำนาจให้เต็มนะครับ มันจะได้มี skill ยีนตรงนี้นะครับ นี่มันจะเร็วขึ้นนะครับ เห็นปะ เหมือนกันนะครับ ก็จุดบอดเยอะเหมือนกันนะ ถ้ามองจากตรงนี้เนี่ย พลังเยอะแต่จุดบอดก็ยังเยอะอยู่ จริงๆมันดันได้มากกว่านี้นะ ยูโนวานะครับใส่บวก9เลยนะครับ อันนี้ต้องเป็นบวก9ด้วยนะ แล้วก็ส่วนริบบิ้นเนี่ยนะครับริบบิ้น master นี่ดีเลยผมชอบนะครับใส่ริบบิ้น master แล้วก็อัปเกรดเพิ่ม นะครับผมประดับ ใส่เป็นประดับไม่ใช่ supreme เนี่ยประดับโอเคสีทองเลเวล4ก็ได้นะครับแต่ว่าออฟเนี่ยออฟน้อยนะครับคือมันเป็นประดับที่มีออฟ3แถวเองอะคือน้อยมากอะ ดูดิแล้วก็ชิ้นสุดท้ายเนี่ยผมว่ารองเท้าทำเป็นออฟ speed น่าจะดีกว่านะ อย่างเนี้ยออฟมันหายไปช่องนึงอะเสียดายโคตรเลยจริงๆเราไปล้างออฟหรือว่าทำให้มันเป็น4แถวได้ไหมผมว่าดีกว่านะแล้วก็เหมือนเดิมครับหินเพิ่มอุปกรณ์เนี้ยเพิ่มพลังเนี่ยสามารถหาใส่ได้ใส่ไปก่อนแล้วก็ไปถอดใส่ในไอเทมที่เราทำได้ดีกว่านี้นะครับ ตีบวกโอ้ยีบวก29นะครับยังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ยีนอำนาจเหมือนกันครับอัพให้ครบนะฮะยีอำนาจนี่คือถ้าได้มาเนี่ยยูโนวาจะถึกขึ้นนะครับ หลักๆนะครับใส่ฟ้าก็ประมาณนี้นะครับ โอ้ก็ยังมีจุดบอดค่อนข้างเยอะครับคุณสมบัติเหมือนกัน skill ลับก็เหมือนกันนะฮะ เนี่ยของยูโนวานะครับ เนี่ยความโกรธที่ผมบอกเมื่อกี้คือนี้แหละนะครับ critical นะครับ ก็ใส่ได้ critical ก็มีนะครับเนี่ยประมาณนี้ก็หาใส่สังเคราะห์แสงใส่เพิ่มนะครับ อันนี้จะเป็นแบบว่าพื้นฐานปกตินะครับถ้าเกิดว่าคุณจะเล่นลาติออสลาซิอาร์เนี่ยก็อารมณ์เดียวกันนะฮะ ก็ริบบิ้นของลาติออสลาซิอาร์จะเป็นริบบิ้นที่เน้นเพิ่ม speed แล้วกันนะครับ แล้วก็คุณสมบัติเนี่ยโอ้โห ก็ได้นะลดความเสียหายที่ได้รับ Friend Guard โอเค เนี่ยตรงนี้ต้องอัพหน่อยนะครับอัพ speed บ่อยๆนะครับเน้น speed นะลาติออสลาติอาร์ถ้าเกิดจะเล่นเป็นทีมหลักนะ คะแนนผูกพัน skill ลึกลับนะฮะ โอเคเปิด12ช่องแล้วแต่ว่าเนี่ยอย่างนี้พวกเลเวล3มาออกไปเลยครับออกไปเลยครับไม่ได้มีผลอะไรต่อชีวิตนะฮะ critical เนี่ยไม่ต้องใช้นะครับเพราะว่ามันไม่ใช่ตัว damage นะ อุปกรณ์อ่ะอาการเดียวกันใส่ตัวนี้ไปก่อนได้นะครับใส่ไปก่อน อันนี้ออฟตัวนี้มีแค่3แถวเสียได้เหมือนกันนะถ้าทำ4แถวได้ก็จะดี นะครับตีบวกเหมือนกันนะอารมณ์เดียวกันเลยนะครับเคียว speed จริงๆมันต้องใส่เคียว speed ทั้งคู่โอเคบวก8บวก8โอเคริบบิ้นเหมือนกันนะครับผมแนะนำเป็นริบบิ้นที่เพิ่ม speed นะครับแล้วก็อันนี้เหมือนกันอันนี้เปิด12ช่องได้ก็เปิดเลยนะครับแล้วก็ เหมือนกันนะครับ ตรงนี้เหมือนกันเลยเอ้าเป็นกลับมาใส่ผสมถ้าจะใส่เป็นเซตสีทองก็ใส่สีทองไปเลยนะครับมันจะได้ buff ทั้งล่างนะครับที่เป็น 14% กับ 4% ไหมได้โจมตี 4% ได้เลือด 14% จะดีกว่านะ อันดับแรกเลยเนี่ยคุณจะต้องเลือกนะครับว่าคุณจะเล่นทีมอะไรเนาะ ถ้าเกิดว่าเราไม่เลือกทีมเนี่ยนะครับที่จะเล่นเนาะมันเป็นการอัพที่ศูนย์เปล่านะฮะถ้าตัดใจจะเล่นเป็นมิวทูเกราะลาติออสลาติอาร์เนี่ยจะต้องถ่ายทอดโฮโอกับยูโนวาไปให้2ตัวนี้เลยนะครับพลังมันจะได้ใกล้เคียงกันเพราะเงี้ยอย่างที่เราจะอัพ10 ล้านไปเป็น12 ล้านเนี่ยมันก็ต้องใช้เวลานะครับมันจะทำให้ gap ช่วงเวลาตรงนี้เนี่ยมันหายไปนะครับผมตรงนี้อ่ะเราไปดูการอัปเกรดอื่นๆกันบ้างนะครับ skill นะฮะ ในส่วนของ skill เนี่ยผมไม่ติดขัดอะไรนะครับเพราะว่าเขาล้างสีทองแล้วนะครับ ถ้ามีโอกาสก็แค่ไปล้างให้มันเต็มช่องขึ้นแค่นั้นเองที่เหลือถือว่าใช้ได้นะครับตรงนี้ ถัดไปก็จะเป็นพวกสร้อยข้อมือนะครับ สร้อยข้อมือครับสิ่งแรกเลยก็คือคุณจะต้องเลื่อนขั้นก่อนนะครับไปทำให้เป็นสีทองนะครับ ทำให้เป็นสีทองให้หมดนะครับแล้วก็เลื่อนขั้นซะนะครับมันจะทำให้พลังเพิ่มขึ้นนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับ level master นะฮะ ถึง100นะครับแต่ว่าสร้อยคุณเปิดแค่2ช่องแล้วก็ช่องที่3เพิ่งจะเปิดแค่อันเดียวนะฮะ อย่างผมเองเนี่ยผมเล่นเลเวลแค่90นะฮะผมเปิดไปแล้วนี่สร้อย fairy แล้วนะผมบอกเลยว่าสร้อยตรงนี้ให้พลังค่อนข้างเยอะครับพลังในหนึ่งสร้อยนี้ได้หลายแสนเลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องทำนะครับ อย่างแรกเลยก็คืออัพสร้อยให้ได้นะครับอย่าง level master คุณควรจะไปสร้อยฟ้าร้องแล้วนะฮะคือคุณหายไป3สร้อยอ่ะพลังมันหายไปเยอะมากนะตรงนี้เป็นจุดหนึ่งที่ต้องทำนะครับ แล้วก็ทำการล้างนะครับ stat แล้วก็อัปเกรดขั้นซะ นะครับตรงนี้นะครับเพราะว่าเนี่ย stat รวมของสร้อยเนี่ยคือน้อยมากนะตรงนี้คือต้องนี่คือจุดบอดเลยนะครับ แล้วก็ ในส่วนของเส้นทางเทรนเนอร์นะครับ เส้นทางเทรนเนอร์โอเคนะครับก็แค่ อัปเกรดให้มันเต็มช่องขึ้นอันนี้คือทำมาดีแล้วนะครับ แล้วก็มีดาวพัฒนาครับโอเคนะดาวพัฒนาที่ผมบอกครับก็คือคุณจะต้องเลือกไงว่าคุณจะเล่นทีมอะไรกันแน่นะครับถ้าคุณจะเล่นแบ็คไวท์ถ้าคุณจะเล่นมิวทูเกราะอาร์ติออสคุณก็ต้องเอาอาร์ติออสมาอยู่ในแท่นดาวพัฒนาเนาะ
มันจะเพิ่มพลัง
ในส่วนอื่นๆเนี่ยผมก็จะมีในส่วนของสนามรบนะครับอันนี้นะครับไม่ได้อัพเลยนะฮะแล้วก็ไม่ได้โยงเส้นโยงสีโยงอะไรด้วยนะครับ ก็ตรงนี้ก็ให้ระดับหนึ่งนะฮะผมก็ลองไปทำดูนะฮะ แล้วก็ด้านในผมบอกไปหมดแล้วนะครับแล้วก็จะมีเรื่องชุดแฟชั่นนะครับ ชุดแฟชั่นมีน้อยครับต้องอัพชุดแฟชั่นมากกว่านี้นะครับจริงๆชุดแฟชั่นของ VIP เนี่ยมันก็พอมีนะครับให้ทำนะครับตุ๊กตา ตุ๊กตามี5ตัวถือว่าใช้ได้นะครับหลักๆก็จะประมาณนี้เนาะ นั่นแหละเบื้องต้นก็คือตัดสินใจก่อนนะครับว่าจะเล่นทีมไหนกันแน่นะครับถ้าเล่น3ตัวแรกก็ดัน3ตัวแรกแล้วก็ที่ผมบอกจุดบอดไปก็คือประมาณนั้นนะครับเมื่อกี้ผมพูดถึงจุดบอดทั้งหมด5ตัวก็คือบอกไปหมดแล้วเนาะก็ลองไปปรับใช้ดูแล้วกันนะครับ ในส่วนของโปเกมอนช่วยเหลือนะครับก็อัพเพชรอัพอะไรให้ด้วยนะครับเนี่ยพยายามอัพเพชรคือเราต้องเลือกไงอย่างเลจิการ์ดก็ต้องเล่นเลจิการ์ดแล้วก็อัปเกรดแล้วก็ใส่เพชรไปนะครับพยายามใส่เพชรที่เป็นสีชมพูเงี้ยเราก็ใส่ต่อได้เงี้ยใส่ไปเลยเห็นไหมมันก็จะเพิ่มพลังนะครับกดเล่นอัตโนมัติไปเลยนะครับผมก็ช่วยได้นะครับผมอ่ะก็ประมาณนี้นะครับก็ลองเล่นดูนะครับเดี๋ยวลองอัพดูก่อนแล้วก็เดี๋ยวให้มาวิเคราะห์กันใหม่ได้นะครับว่ามีการอัปเกรดเพิ่มขึ้นจากเดิมไหมนะครับก่อนจะจากกันก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เจ้ามันโซนนะครับเพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับแล้วก็กระดิ่งไว้แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆคลิปหน้านะครับผม See you again สวัสดีครับ